บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันธานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังไคเหยะอปัณณกัง พหุเวสรนังยันติสัปปตานิวเนนิจาอาลามลุขเจตยา นิมนุสสาพยตา ชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรมะนะมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธจะธัมมจะสังฆจะสรณังคโตจิตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจะ อติกมังอริยจะอัตถังขิกังทุกขูปสมะคานิ มินังเอตังโคส ละนังเขมังเอตังสรมะนุมุตตมังเอตังสรมะ อามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวด ภัทเทกรัตตคาถา อติติตังนานวะคาเมยนะปะจิ กังเขอนะ อาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะติตัมปะหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละ ไปแล้วสิ่งและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัจจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุมปังตัง วิธามะ นุพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะจิตจะมาตัปปังโกชัญญา มรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัตเตกะรัตโตติสันโตอาจิกขโตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวขณปะทะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะยานิกัมมะพันธุกัมมะสติสระโนสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะสา ทายาทาภาวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลกรรมของกรรมนั้นนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอทินหังปัจจะเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาอุยชนคาถา ทุกขปาตาจนิทุกขาพยาปาตาจนิพายาโสกปาตาจนิโสกาโหตุสัพเพปินานิโนเอตวาวตาอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวามโนนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทาภะวนาภิรตาโหตุคันชันตุเทวตาคตาสาเพพุทธาปรัมปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกาลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจามาชานวกาจาภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคานิคามาจะอิสลา สัมปานะภูตาวิสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจาอันทสัมภวา สังเสทะชะตาอะทะโวปปาติกา เนยนิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธ ราจาปุคาลาสังโฆ โหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญติสาธานิก ตัสสะ ญาณญาณิกตานิเมเตสัญจะ ภาคิโนโหตุสัตตานัปตาปะมานะกา เยปิยาคุณวันตา จะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิตาเมจาปายะทิทาวาอันเยมัชฌตะเวนิโนลิโนส ตาติทันติโลกัสมิงตุภุมมาจะ ตุโยนิกาปเจกจตุ โวกาลาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทามันเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสัง นิเวทยุง มยาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา อเพ สันสัตตาสัทธาโหตุอเวลาสุขชีวิโน เขมปะทันจาปะปนตุ เตสะสะชินะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และ แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลาย ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจง ถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดี ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ